สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ วันนี้ก็ขอเปิดตัวแบบบ้านๆอีกหนึ่งครั้งครับ วันนี้ออกนอกสถานที่ครับ พามารู้จัก สวนบอนสี ย่อมย่อมหนึ่งสวนครับ อ่าเริ่มปลูกจากการ ชอบ แล้วก็ศึกษา หาความรู้ครับในการผ่าหัวในการเพาะเมล็ด ปัจจุบันก็ มีออกจำหน่าย พอสมควรเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของสวนของเรากันเลยครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับ ชื่อหนึ่งวัชรินทร์ทองเต็มครับ
อ่า เป็นเจ้าของสวนเนาะ
เป็นเจ้าของสวน บอนสีบ้านเนินฐานครับ
บอนสี
บ้านเนิน
บ้านเนินฐาน อ่า อยู่จังหวัดชัยนาทเนาะ
ครับชัยนาท
อ่าตำบลเสือโฮกใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้อยู่ตำบลตำบลเดียวกับผมเลยเนาะบ้านคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่เอง ขี่ผ่านกันทุกวันไม่รู้จักครับ พอดีเข้าไป เจอในกลุ่มบอนสีมาครับว่าเอ้า บอนสีบ้านเนินฐานคนบ้านเรานี่ทำไมเราไม่รู้จักก็เลย ขอเข้ามาทำความรู้จักพี่เขาหน่อยครับ ปัจจุบันพี่อยู่ชัยนาทเลยไหมครับพี่
อ๋อปกติทำงานอยู่กรุงเทพครับแล้ว
ปัจจุบันอ๋อปกติทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็กลับบ้านเฉพาะ
ใช่ครับเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
ใช่
ก็มีเวลาดูเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับพี่ใครดูแล
ให้แม่ดูครับให้แม่อยู่บ้านดูให้
แม่ดูแลให้อ๋อแต่ถ้ามีคนเข้ามาซื้อระหว่างจันทร์ถึงศุกร์นี่มีคนอยู่ตลอดเนาะ
มีครับมีอยู่ตลอดครับ
มีอ๋อแม่อยู่มีแม่อยู่ตลอดเนาะถ้าอยากมาเจอพี่เขาก็มาได้นะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เนาะหรือ อ่าเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้พี่เดี๋ยวรบกวนบอกเบอร์โทรนิดนึงครับ
ครับศูนย์เก้าสองครับ
ครับ
สองห้าหก
สองห้าหก
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับผม
ก็ที่บ้านจะเป็นบอนสีล้วนๆ
ใช่ครับเป็นบอนสี
บอนสีเป็นหลักเนาะก็เพาะเมล็ดเองบ้างแล้วก็ผ่าหัวเนาะไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินดูทางนู้นก่อนนะพี่นะ
ครับผม ครับผมตามสบายเลยครับ
ครับปั๊บ ครับครับเดี๋ยวพอดีพี่เขาอ่ากำลังแยกต้นไม้อยู่ ก็เดี๋ยวจะไม่กวนเนาะไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันเอง ตรงนี้ขายยังไงครับพี่โอ้เดี๋ยวต้องเรื่องราคาด้วย พี่เดี๋ยวให้ผมแป๊บนึง ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวแฟนคลับผมคอมเมนต์ด่าผมอีก โซนทางนี้ขายยังไงครับพี่
อืม
อ๋อตอนนี้เป็นลูกไม้ทั้งหมดใช่ไหมอ๋อไม่หมดไม่หมด
มันใช่ครับมันจะมันจะรวมๆกันนะครับ อันนี้ก็คือจะมีหลายราคาอยู่ก็คือ
อืม มีหลายเลทเนาะ
ช่วงนี้บอลมันราคาลงก็จะลงตามไปด้วยก็คือ
ครับ
จะเหลือประมาณห้าต้นห้าสิบสามต้นร้อยก็มีครับอะไรมี
อ๋อต้นละห้าสิบสามต้นร้อยก็มีเนาะอย่างต้นก็ไซส์ประมาณนี้เนาะใช่ไหมครับที่ขายเนาะ
ครับ ครับผม
ก็ประมาณนี้เนาะต้นละห้าสิบบาทสามต้นร้อยอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวมาเข้ามาคุยมาสอบถามราคากันเบื้องต้นเนาะอู้อันนี้เองทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ หรือมีนำของที่อื่นเข้ามาด้วย
อันนี้คือขย
เพราะเองทั้งหมด
ขยายเองทั้งหมดครับ
โอ้ถือว่าเก่งนะครับ ถ้าผ่าหัวได้เยอะขนาดนี้ นี่นี่นี่อันนี้อะไรครับพี่เนี่ย
อันนั้นน่าจะเป็นเกาะเกร็ดครับ
เกาะเกร็ดหนูจิ๋ว
พอดีเพิ่ง ยังจิ๋วอยู่
น่าจะแยกเพิ่งแยกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่เยอะครับตรงนู้นตรงนู้นก็มีต้นใหญ่ๆเลยเนาะ สามสิบห้าสิบบาท นี่ต้นนี้ก็สวยนี่นี่นี่เดี๋ยวหยิบให้แฟนคลับดูหน่อย นี่ สวยมากครับ สวยไหมเห็นไหมกล้องเห็นไหม ตัวนี้คืออะไรเนาะน่าจะลูกไม้ไหมเนี่ย
เป็นลูกไม้ครับมัน
บี ตัวนี้
มันจะคล้ายๆ ริมขอบฟ้าครับแต่มันไม่ไม่ไม่ด่าง
อืม ไม่ด่างเนาะตัวนี้คล้ายๆริมขอบฟ้าเนาะแต่เป็นลูกไม้เนาะ
ครับผม
ไซส์นี้ขายยังไงครับพี่
ตอนนี้ผมก็ขายอยู่ประมาณต้นละห้าสิบ
อืมต้นละห้าสิบบาทนี่ได้อยู่นะ สวยมากนะครับมีหลายตัวเลย นี่แบบนี้มีสองต้นเลย ไปเข้า ที่บ้านพี่มีจัดส่งไหมเอ่ยถ้าแฟนคลับอยู่ต่างจังหวัดให้จัดส่งให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีอยู่ครับ
มีติดตามพี่มีเพจไหม
มีเพจจะเป็นเพจบอนสีบ้านเนินฐานเลยครับ
บอนสีบ้านเนินฐานเลยเนาะใครสนใจก็พี่อัปเดตอยู่บ่อยๆเนาะในในในเพจเนาะ
ก็มีอัปเดตอยู่บ้างครับ
มีบ้าง อืมโอเคครับใครสนใจเข้าไปติดตามก็ได้นะครับบอนสีบ้านเนินถ่าน search กันได้เลยนะครับไปไปไปดูตัวอื่นกันบ้างครับ ไป ตอนนี้ก็จะเป็นอ๋อไม้ด่างก็มีนิดๆหน่อยๆเนาะพอได้ติดบ้าน
<laughs> ครับมันก็
นี่ครับอีกคน ผมทำคลิป ส่วนแม่ผมก็เดินช้อปปิ้งแล้ว <laughs> นี่ทางนี้ก็มี มีบอนไทยบอนอะไรก็มีเนาะ
ครับบอนเก่าบอนใหม่มีหมด
โอ้สวยอยู่ บอนเก่าบอนใหม่มีหมดเนาะ ต้นอย่างนี้ใช้อ่าพวกนี้ขายยังไงครับพี่
อันนี้ก็จะอยู่ประมาณต้นละห้าสิบครับ
ตัวละห้าสิบเหมือนกัน
ครับ
อืม ก็ตามสมราคาเนาะบอนสีตอนนี้ก็ ราคาไม่ได้สูงมากเนาะ
ครับ
อ่าเป็นบางตัวที่ถึงจะมีราคานะครับแต่ก็อยากเปิดตู้นิดนึงนะพี่นะ
เปิดเลยครับผม
อ๋อตัวนี้ก็มีครับนี่ตัวนี้สวย ใหญ่นะนี่นี่ลายถึงสีจะไม่สดเท่าไหร่แต่ลวดลายมันแปลกตาดีนะ ใช้ได้เลยครับ ด้านในด้านในตรงนู้น ค่ะค่ะไป
ทางนู้นจะเป็นแม่พันธุ์
อ๋อตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์โอ้มีไก่ด้วยไก่ตัวผู้ นี่ตัวนี้แม่พันธุ์ของพี่เขานะครับ ตัวนี้จะสวยมากครับ ตัวนี้ไม่จำหน่าย
ไม่ได้จำหน่ายครับ
<laughs> ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดตัวนี้คืออะไรครับพี่สวยจังตัวนี้
นี่ไทยนิยมครับ
ตัวนี้ไทยนิยมเนาะ
ครับตัวนู้นจะเป็นขุมทอง
ตัวนี้ล่ะ
ขุมทองครับตัวนั้น
ขุมขุมทอง
ครับ
โอ้สวยมากเลยนี่นี่นี่ ใครรักบอนสีต้องมีเลยครับ แบบนี้เนาะ แต่ลูกเขามีไหมครับ อย่างนี้
ต้นนี้ยังไม่ได้ขยายเลยครับ
ยังไม่ได้ขยายเลย อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้เจ้าจักรพรรดิครับ
เจ้าจักรพรรดินี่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 สวย สวยเนาะ
พอดีเพิ่งตัดหัวไป
อืม ต้องตัดหัวออกไปนี่ก็สวย ตัวนี้คือลูกไม้เหรอ
น่าจะเป็นลูกไม้ครับอันนี้
อืมตัวนี้ลูกไม้นะ
ผมเพาะเมล็ดมามันได้อันนี้
อืมสวยจัง
เป็นกอเกล็ด เพาะเมล็ดจากกอเกล็ดมา
อืมผมแกะอันนี้หันมาติด โอเคนู่นนี่ก็สวยนี่ชมพูหวานเลย ตัวนี้แล้วครับพี่นี่ก็สวย
อันนี้เป็นพญานาคราชครับ
พญานาคราช ชุดนี้จะเป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดเนาะ
ครับผม
ยังไม่ได้จำหน่ายนะครับเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูชุดที่พี่เขาจำหน่ายกันดีกว่านี่ฝั่งนี้ด้วยอันนี้ก็แม่พันธุ์เหรอ
อันนี้จะเป็นพวก
บอลหมอบอลทั่วไป
ลูกไม้เล็กๆ ครับ
นี่ดูต้นเนี่ย ใบตัวฝาบ้านเลยครับใหญ่มาก อันนี้เป็นลูกไม้หรืออะไรครับพี่ตัวนี้
ครับเป็นลูกไม้ครับ
ลูกไม้เนาะ นี่เลี้ยงได้ใหญ่ขนาดนี้เลยนะเนี่ยสวยมากนะครับไปไปดูโซนที่พี่เขาจำหน่ายกันดีกว่าอันนู้น แล้วนำมาเลยตากล้อง ต้องขออภัยเสียงไก่ด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ ตัวนี้ก็มีหลายเลทเหมือนกันใช่ไหมครับพี่
ครับผมมันจะเป็นพวกบอนด่างด้วย
อืมบอนด่างขายยังไงครับเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ผมเริ่มต้นอยู่ประมาณเจ็ดสิบเองครับ
อืมเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบแปดสิบเอง
เจ็ดสิบแปดสิบบาท นี่ ใครสนใจดูกันได้เลยนะครับนี่นี่นี่อันนี้อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้มนต์สวรรค์ครับ
มนต์สวรรค์อย่างนี้ก็เจ็ดสิบบาท
ใช่ครับ
เหรอ
ประมาณนั้นครับ
อืมสวยนะเนี่ย สวยสวยสวย ตัวนี้คือไม้
ไม้ผ่าหัว
ไม้ผ่าเนาะไม้ผ่าทั้งนั้นเลยมนต์สวรรค์เนี่ยเจ็ดสิบบาทนะครับนี่มีสามต้นเลยตรงนี้เนาะนู่นลูกก็อีก อ่ะ ตรงนี้ นี่ล่ะตรงนี้แหละครับพี่ตัวเดียวกันปะ
อันนั้นยังไม่แน่ใจเลยครับ
ยังไม่แน่ใจเนาะมันยังไม่ชัดเนาะ
ครับผมพอดีไม่ค่อยได้เขียนป้ายชื่อเท่าไหร่
<laughs> นี่แหละข้อเสียของการไม่เขียนป้ายชื่อ
ใช่ครับต้องรอลุ้นตอนโต
จะ จะลุ้นต้องลุ้นตอนโตนิดนึง นี่ ลูกเล็กๆอย่างนี้ หกสิบเจ็ดสิบบาทพอซื้อพอหากันได้ครับใครชอบเลี้ยงไม้แต่เล็กเนาะ นี่นี่นี่ทางนี้ก็มี อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้เป็นคุณหญิงทองม้วนครับ
นี่น่ารัก
ใบเขาจะม้วน
คุณหญิงทองม้วน เออราคานี้สวยนะครับราคานี้ไปได้ต่อเลยครับสำหรับคนที่อ่าเลี้ยงไม้ขายหรือ วิ่งซื้อขายเนาะก็จะได้ตัวนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้ชมพูทวีปครับ
ชมพูทวีปนี่
ต้นนี้ไปแล้ว
มีมีเจ้าของแล้ว
มีมีคนจองไปแล้วครับ
วาย เสียใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบ <laughs> ชมพูทวีปตัวนี้ก็ไปในราคาเจ็ดสิบบาทเนี่ยนะ ตัวนี้ไปเท่าไหร่
ต้นนี้ ต้นนี้ผมขายอยู่ร้อยหนึ่งครับ
อ๋อตัวนี้ร้อยหนึ่ง
ถ้าไม้ป้ายอาจจะ
อืมไม้ป้ายก็จะมีราคานิดนึงเนาะ
แล้วแต่ ใช่ครับ
อันนี้ติดด่างเหรอเนี่ยหรือไง
ใช่ครับเป็นเทวกรรมรังรักครับตอนนั้น
อืม เทวกรรมลังรัก ก็สวยตัวนี้เป็นไม้ป้ายไม้ไม้ติดด่างนิดๆเนาะ
ใช่ครับ
นี่ล่ะตัวนี้คืออะไรครับพี่
นี่นพเก้า
นพเก้า
นะครับนี่ครับแม่ครับต้นแม่เขาจะเป็นต้น
อ๋อหนูต้นแม่เขาต้นใหญ่ โอ้สวยหลายต้นนี่ก็นพเก้า
ใช่ครับ
ตัวช้อนเนี่ยเนาะ แต่นี่ขายยังไงครับพี่นพเก้าตัวนี้
อืมต้นนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับว่าจะตั้งแม่ไหม
<laughs> ที่ ตั้งใจจะตั้งแม่เนาะ ตัวนี้ก็สวยนะครับ นพเก้านู่นตรงนู้นก็มีอีกหลายหลายต้นเลยหลายหลายแบบเลย หลายพัน ในตู้นี้จะเป็นด่างเป็นหลัก เนาะไม้ด่างไม้ป้ายนะครับ
ครับผม
ก็ราคาประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาทหกสิบบาท อันนี้คืออะไรนะไอตัวเดียวกันดิ
ใช่ครับเป็นไอ้คุณหญิงทองม้วนเหมือนกัน
คนหญิงทองม้วนโอ้สวยจังตัวนี้ ชมพูแป๊ดเลยเห็นไหมครับ ชมพูชมพู สวยมาก ตู้นี้น่าสนใจหลายต้นเลยเดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมานั่งเล่นกันสักหน่อยแล้วตัวนี้ไปเดี๋ยวไปดูตู้ฝั่งนี้ วันนี้เป็นลูกไม้เป็นหลักนะครับ
ใช่ครับอันนี้จะมีลูกไม้เพาะเมล็ดที่ผมเพาะเองฝั่งนี้
อ๋อตัวนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดด้วย
แล้วก็รวมกับไม้ผ่าฝั่งทางนู้น
อืมตัวนี้เป็นไม้ผ่านะ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นลูกไม้เพาะเมล็ดเนาะ เพาะเมล็ดส่วนมากก็จะติดออกมาอย่างเงี้ยเนาะผมไปหลายสวนแล้วก็จะเจอแบบนี้เยอะมากเลย
ใช่
ตัวนี้เป็นอะไรกับอะไรพี่จำได้ไหมแม่เขาอะ
มันเป็นลูกไม้ครับ
อืมลูกไม้หมาเหมือนกันทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับลูกไม้ลูกไม้กับลูกไม้เลย
ฝั่งนี้เป็นไม้เมล็ด ไอ้ฝั่งนี้เป็นไม้ผ่าโทษที ไม้ผ่าก็ติดมีติดด่างนิดๆหน่อยๆเนาะ พอได้อยู่นะ สวยแต่เด็ก มีก็เลี้ยงในตู้อบทั้งหมด
ครับปล่อยไม่ได้ครับไก่ ไก่เยอะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ พี่เขาเลี้ยงไก่เอ๊ะ ใบแปลกจังคืออะไรน่ะ
มันเป็นลูกไม้บอนกาบครับ
อื
ถ้าแดดดีๆสีเขาจะเข้มตัวนี้
ม อืมบอนใบกาบ เอ๊ใบอย่างนี้สวยจัง ไม่วางเลยต้นนี้ไม่วางเลย ชอบไม้แปลกๆผม มาเดี๋ยวไปดูตู้สุดท้ายครับของพี่เขาเนาะ ไป ตัวนู้นตัวนู้นพอดีพี่เขากำลังทำ แยกทำอยู่ ทำไมถึงแยกทำนะครับพี่
อ๋อต้นนี้มันพอดีมันมันไม่โดนแดดนานมันยืดครับ
มันโอ้มันยืดสูงเนาะ
ผมก็เลยใช่ตัดใบทิ้ง
ลองมาฟังตัดมาถึงนี่ที่แยกแยกเพิ่งแยกมาใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับอันนี้จะเป็นรวมกระถางใหญ่
อืมแล้วก็ไปแยกมา นี่ สวยเหมือนกันนะอันนี้บอนอะไรอะไรพี่เนี่ย
อันนี้มันจะแผงมาจากมัคควานครับเป็น
แผงมาเนาะ
ผมชื่ออะไรครับผมจำไม่ได้
จำอืมสวยนะ นี่นี่ มันแผงมาจากมะขวานใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นมัคควานมันจะป้ายครับ
อืมฮึอืมฮึ นี่ ถึงขนาดไม่มีเวลาดูแลนะเนี่ย แค่เสาร์อาทิตย์ ยัง แสดงศึกษามานานพี่รักชอบบอนสีมานานแล้วทั้งนั้นเรารู้ทุกอย่างพอสมควรเลยที่พี่พูดมานี่ของจริงเลย
ใช่ครับ
รู้จริงรู้ทุกอย่างเลยนะครับแต่ไม่มีเวลาแค่นั้นเองเนาะนี่แหละครับจุดเริ่มต้นของคนรักต้นไม้เนาะ เริ่มจากเล็กๆก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องทำใหญ่โตเหมือนคนอื่นเขาเนาะ เพราะว่าเราไม่มีเวลา เราก็ต้องทำตามที่เราสะดวกและถนัดนะครับ ตอนนี้ก็พี่ตัดใบเนาะเพิ่งอันนี้ที่เพิ่งทำไปใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
มันยืด อันนี้ก็จะเป็นบอนลูกไม้เป็นหลักนะครับไว้ ระวังเหยียบหลบ ตรงนี้เป็นลูกไม้เป็นหลักเลย ชุดนี้ก็จะเป็นพวกสองสามต้นร้อยสี่ต้นร้อยที่พี่ว่าเนาะ
ครับผม
อืม นี่ซื้อไปประดับบ้านได้
เป็นไม้เขียวๆหน่อย
แต่ออกใบเขียวๆนิดๆครับ แต่ก็สวยนะนี่เนี่ยอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยนี่ก็สวยเห็นไหมครับ มีลวดลายกัดอยู่พอสมควรเนาะนี่แหละครับอ่าเสน่ห์ของการเพาะเมล็ดนะครับเพราะว่า แม่สวย ก็เลยหมายไม่ได้หมายความว่า จะได้ติดแม่ติดพ่อมาทั้งคู่เนาะก็นี่แหละครับเสน่ห์ของ ต้นไม้นะครับ ปัจจุบันก็พอมีลูกค้าอยู่บ้างใช่ไหมครับพี่เห็นมีจงมีจองอยู่ด้วย
ครับพอมีอยู่บ้างนะครับ
พอมีอยู่บ้างเนาะนี่อันนี้ก็สวย แดงแดง วันนี้เป็นไม้เมล็ดทั้งหมดนะครับ
อันนี้จะเป็นไม้ผ่าครับ
ไม้ผ่าหมดเลย นี่ไม้ผ่าใบกาบอันนี้คือผ่ามาจากอะไรครับพี่เนี่ย
มันเป็นลูกไม้ครับพี่
อืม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 
ผ่ามาจากพวกลูกไม้
ตัวเดียวกับไอ้ที่ผมหยิบไปเมื่อกี้นี่ไหมเนี่ย
อ๋อคนละตัวครับ
คนละตัวใช่ไหมครับ ใบกาบอย่างเงี้ยหายากนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม บอนใบกาบปัจจุบันก็หายากพอสมควรนะครับ เนี่ยเนาะเนี่ยเนี่ยลักษณะของบอนใบกาบนะครับ เนี่ยใบเขาจะเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่สวย เอกลักษณ์ของบอนใบกาบเลย โอเคครับไปเดี๋ยวเรามานั่งคุยกับพี่เขาอีกรอบหนึ่งไปเลยครับ ครับผมเราก็พาชมบอน สีไม่ไม่ว่าจะเป็นบอนลูกไม้หรือบอนบอนมีชื่อเนาะก็พาชมเป็นที่เรียบร้อยครับ ปัจจุบันพี่เขาก็ยังจำหน่ายอยู่นะครับเปิดทั้งหน้าร้านด้วยแล้วก็เปิดอ่าเข้าไปชมได้ในเพจอะไรนะพี่นะ
บอนสีบ้านเนินฐานครับ
บอนสีบ้านเนินถ่านใครสนใจก็สามารถเข้าไปรับชมกันก่อนเป็นเบื้องต้นเนาะหรือ อ่า ใครอยากจะมาอยู่ใกล้ๆเนาะตาคีชัยนาท อ่าเดินทางมาสะดวกก็สามารถมาที่ อ่าที่บ้านได้เลย โรงเรียนวัดเนินถ่านครับ search มาเข้า Google Map เนาะ search คำว่าโรงเรียนวัดเนินถ่านตรงเข้ามาประมาณห้าสิบเมตรครับเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บ จะเจอบ้านอยู่ซ้ายมือเลยหน้ารั้วจะเขียนว่าบอนสีบ้านเนินถ่านครับสามารถมาซื้อเองได้ที่บ้านเนาะถ้าเป็นมาจันทร์ถึงศุกร์จะเจอแม่เนาะแต่ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็จะมาเจอตัวพี่เขาโดยตรงเลยโอเคครับ อ่าใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับบอนสี เริ่มจากความรักครับปัจจุบันก็เป็นอาชีพเสริม สร้างรายได้ให้ครอบครัวได้เหมือนกันครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพี่